สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็มีวิธีมาแนะนำกันเช่นเคยนะครับ จะเป็นวิธีการตั้งค่าใส่PINล็อกหน้าจอในส่วนของมือถือนะครับ Realme รุ่น C35 กันนะครับ ก็เริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็ให้เราไปที่ส่วนของการตั้งค่านะครับ ที่จะเป็นรูปในส่วนของ ฟันเฟืองนะครับ บนมือถือของเรานะครับ ก็ไปที่การตั้งค่ารถครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาสู่หน้าการตั้งค่าของเรากันนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาก็ให้ทำการเลื่อนลงไปในส่วนของด้าน ล่างๆกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า ความปลอดภัยกันนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าความปลอดภัยของเรากันนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าล็อกหน้าจอกันได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงความปลอดภัยของอุปกรณ์ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของ หน้าเลือก การล็อกหน้าจอกันได้เลยนะครับ ในหน้านี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าเราจะ ใช้ตัวไหนในการล็อกหน้าจอของเรากันนะครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมจะใส่ในส่วนของที่เป็น PIN กันนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ PIN กันนะครับ หลังจากนั้นระบบก็จะให้เราทำการใส่ส่วนของรหัสกันนะครับ ก็ทำการใส่รหัส 4 ตัวกันได้เลยครับ ที่เป็นตัวเลขนะครับ หลังจากนั้นระบบก็จะให้เราทำการป้อน PIN อีกครั้งกันนะครับ ก็ทำการ ป้อนอีกครั้งนะครับ ให้เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นระบบก็จะให้เราทำการยืนยันกันนะครับ หลังจากนั้นในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการสอบถามนะครับ ก็ให้เราเลือกไปที่แสดงเนื้อหาการแจ้งเตือนทั้งหมดกันนะครับ ก็ให้เราเลือกไปที่ส่วนของเสร็จสิ้นกันได้เลยครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เมื่อเราเลือกแล้วนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะกลับเข้ามาในส่วนของหน้าความปลอดภัยกันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของ การล็อกหน้าจอนะครับ ก็จะมีส่วนของ PIN แจ้งไว้กันนะครับ